กุ้งน้องนี่ไรเอาบัตรแสบกองทัเนี้ยนวค่ะสบายดีพี่น้องเมื่อนี้เราสุพาทุกคนมาแขกกุ้งเนาะน้องไผ่ายห้าผ้าน้องไผ่มาสอนกลุ่พมพ่อมาเมื่อนั้นกุ้งหลายทุกคนเมื่อนี้ก็เลยชวนมาหลายคนเลยทางนี้สบ <c oughs> ายดีทุกคน <c oughs> แต่กันทั้งนี้สบ <c oughs> ายดีทุกคนมั่นแต่ก็ชอบแฝงอยู่ชอบแฝงเมื่อนี้รก็สิดบอกหอมไปเลย ให้มาำห,หลังไอของนาวเพนไอ้ก kind of ็ไอ้ก evet, ็เลือเอฟเ็นเป็นคึดว่าไอ้ก็อีพี่ลแมทุกคนฮาบดับวึมมาเ็นขอบตว้นแข่งกอนทุกคนใส่บนวกะตตยแล้วนี่ก็แข่งกู ไปเราไปตลาดไปตลาดไปตลาด่ไกลทำสิเก็บให้แต่ไี่ถูกเก็บเก็บไมั้ยก็บไปเก็บเก็ลลงไปแล้วไปเลยช้ามังนีกระตายว่าตอบไดไลยจคนนั้นเหรอหึ่มๆเลนี่นะมะนาวไว้แต่ลาล้มแห้งคนสุกอันนี้นี่ถูกเก็บซอยเก็บเก็บเก็บ ถ้าเบิ <แก S 1> ้งข <แก S 1> ้าอนทุกคนลองังอนก็ระวัง ข้าวกมาหอแข่งคนสอนแข่หลายวค่ะค้ายีคนสอนเน่ควนี้ขาก่นเตานีข้าวกระสนะค่ะอเรา่บวกกนค่ะ สอดลายนะแกมเป็นบยี่เกุ่มบนลยยี่เด็กกุ้งกุมกลุกุเบิดแห้งแข็งพี่น้องกดเอาบนนี้นี่บ่กดาบีว้าวดุดดาบองทงตมันขืนแคมันเนาะว้าแนวไปลายนึงกุ้งน้องนี่ลล เดินเินเพื่อนกูได้อยากไม้แข่อย่าี่น้องเอ้ยไหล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 ไกิ้งหลไหลร้านหมักขวบหมักขวน้ำป่าข้ามมาไหลไหลอย่มาิ้นเตาน่าอเอหสอนเพงแค่มันข้นแค่มันเนาะมันข้นตังห้อ เซบอยงขาเบิ่งพี่รองก็สิได้ลยก็แขไม่บอกนะทุกคนข้ากปวดตัมแค้มันัพี่้องรังดําหงเลนหน่อยชุดมันแล้วสิลงตากเขา 等等等等 หปลาแด่หปลาูคงไม่กันไปแล้วทำีกไปฮะไลยกเก่ากวาดเอาซิอดินเดินบริกาเอาจุบปลาบอกกินตะกงกินตะกงปลาซิวปลเสไองคนสอนยังมีตปลาเลย่าสอนสวิงมันเลยเกบหมอกเอาบสวิง้นสออกขึ้นะออก เรต,ต้องเก็บกุ้งแต่กระสันแล้วมันตายกระซิวกับกุ้งปลาซิวหนอยกับกุ้งเนาะต่างเป็นน้องทีว่ากลุ้งหมักอยู่หรือ่น,น้องกลุ้งมันลายร้านเกือมันกินน,ำน,น้ำต้งเด็ดาะต่ง้งหลัง เอเลยยุดเลจิเ็มวเก็บดงีเอาอันนี้วดทาเกาวเก็บคย่เลยรมมันมันจะขอบเราเก็บชีเถื่อนน้องเด็กคุณพ่อขวพ่อ่อยแล้ว ขี้บาา้ากิไนไงเนาะหมอนบอกินก็ะยางมันดิบไปแล้วลหรอ,อ้อเดี๋ยวมาเบิ่งกันทุกคนมาวางสอนกับแข่งตัวใดชิไรล์ร่วมกันเพราะว่าสอนนี่ใส่สเวลาสอนสองคนแต่ว่าแข่งกูเดียวม,มาลนนน้อก่อนตัวนี้กลุ่มอะไรกูปลานีบปักปลาปลามาแข่ง หลักไปจ่อยปลาลักไปเขียนแข่งยังเขียนตายปลารอหลักไปจ่อยกลุ่มไลยตุกคนนี้ตคิดตมบอกมืเขียนน้อยเียะไรนะจะมีเอาย่ป่าบ่ตายบ่ปลำหัวใจมั้ เม่อกบ้กางน้ำกัดทุกคนนี้อรถมัเออแบบใจเย็นแม่พระคุสัตว์ลูกแกเพียงจ้าไก่ดาก็าะปะปะปะตแม่พระคสัตว์ลูกมืไม่ใส่ครัไปไนไปคบไปทำตื่นเลยหรอไมใช้กระปาน้องือนพี่รองมงจะไปใส่คอมเมนต์หมทุกคน อยาใหายจุดหัวไปเสร็จฮะอหลักไปบ่นี่คือผู้ชมที่ดีทุกคนผู้ชมที่ดีชิวส่วงแบบนี้ลมแห้งแน่นอนใ <laughs> ช่ยัเจ็บอีกสิกร้ายเยอะ ลมแห้งพี่น้องอยู่นอกกลางป่าเลยทุกคนน้องมันเป็นแบบว่าน้องแล้วก็เป็นหัวใจจะอะไรกลาด้สอนจักบัตรสารพูนละจักบัตรโอ้โหอันนี้ปลาซิวอันนี้กุ้งแต่ว่าของเราปลาซิวกุ้งรวมกันเขาเลือกปลาซิวให้เราทางเขาทาแต่กุ้ง กุ้งมันแซ็บกุ้งปลาซิ่วเนาะน้องๆน,นี่กุ้งลายหแห้งทุกคนกุ้งปลาซิ่วแต่ว่ามันสิแห,งงห,ห,ห้งเนาะมาเน้าขนาดมันชิ้นแห้งแบบเกือบวาะเลยอันเจ้าบริมาแล้วมันเป็นหอบสุดท้ายทุกคนก้นมันข้าวระกรูดเนาะซีเนาะแต่ว่ววขาขนาดมันแห้งเลยก็เลยจะโค้งห,หน้าเข้ามาเลยเป,ป็นบบที่จะปัดตะขอหน่อยแเราตอนทีน่มันยังบริกินเลยปะเดี๋ยวเจาสไปน้องใหม่กันเดี๋ยวพ่อคิดเราเอาเนาะว่าจะไปสอนน้องใหม,พะนะใหม่พี่น้องบริสอนสัมปะกันมะข่ายกุ้งมะขามเนีจะมีนกสองตขึ้นเนาะ กาแฟนั่นถึงนกลือลิงนลอยกำห้อยอะยกน้ำดำคือเก่าพี่น้องขึ้นทางใดลงทางนั้นเอ้ยขึ้นทั้งเหงาลงทั้งปลายจิ้งบงไง้ร้อยลงนั่นึุบยุบ ดตาผู้อยู no ่ทั้งพุ่นตะพุดตะพื้นพี่น้องเแซ่ะขามนะแซ่ะขามแต่ยุบถิ่มลงถิ่มลงมาเล็กน้อยกว่าสลอยถิ่มลงมาของแดนกินบะแดดมันนั่นมันขามเหี่ยวแล้วมันโสมแห้งแต่ว่าต้นนี้หวานเด้สร้างเล็บเจ้าข้องได้ดำเด้จากอายพี่น้องเด้เสียงไว้ก่อนปมักเล็บดำแล้วบปมักที่สุดเลยทุกคน บานอืมชอบอืมัมนมององเลยพอหนาแล้วกคนไทยเชย่อได้ขึ้นเก่งกันมาปัน่นหมูไปหน่อย <c oughs> มันใดญกันาน,นแล้ว เราทุกคนสแปรเก็บเอาพักบัวไปตำป่นใส่กุ้งตำป่นแต่ตำไข่า,าย่ขึ้นเขาหลับเหนียวปลาตองเด็พี่น้องแซแบรเด้พอคอมปอบนม่พาเนาออกพี่น้องมีแต่พักบัวลมกันหนาวหนาวค่าเ้าทุกคนถ่ายคลิปเก็บเนี้อสีต่างกุกๆกันอนยะ่าบากันเด้อทุกคนพี่น้องมากกยนะซุกเราทุกคนหามาบ่มไว้บนนั้นใด้ใส่สแปรแบกเมื่อก่อนอยากน,นกหลักก,กิน เกีไงสุกเกือบสุกเกือบปุกวีแล้วเนาะเอามากินอยู่เพื่อนพี่น้องกว่าคันออกมาบดูปรนไดโนกกับกาดมักกินมากรวยเข้า,าก,กับมักกิน <c oughs> นักเติบเด้อพี่น้องเลยคือกลกวยบอกไงเอามาโบกไว้าจักเปนจังเหมือนละสามบ่อมันจะสามหรือสี่หมื่นนี่แหละพี่น้องกอดหนองขาวมาป่ะทุกคนเมื่อแบบนี้ได้พักแล้วก็ได้มากว้วยพร้อมพ้อกันอยู่งั้น,นเนาะเสร็จเมนูปนกุ้งกิน มาหอดาตมาทุกคนพอบปกรนพึ้เกลไก่ ừ, ไก่มันบ่นเนาเปล่าแป๊แบเดียมากอบป่ะเออเบบต้องลงได้นิตอนนีอยู่ไหนลงม่วกินก่อนถ้ากระล่นเลยเน,ะแบบนาะเออเห็นีห่ะกระล่นระวังมันเป็นขีอพอวเด้อมันเสิงกันไป ต้องที่อยู่ไปจักไข่กว่าจนนะนายปฏิลังกาลงไปอยากได้ซอสเด็ดปันใด้ <laughs> เหนื่อยใจร้อยจับกันคันใดเอ้แปนอน่ร้อยร้อยจับคันดใดไอ้แป้นนะหังนะข้างนั้นข้างนั้น,น,นเออครึ่งไว้จะนายแป้นสตีลังการะวังเดอ้อมัน,นปไปอยากแหนบกันใด้เลยอย่าปาเด้ออย่าปาเด้อเออเต็งไว้ ผัากกระเดาษเสียงปากเดี๋ยวสีหลวงผัากกระเดาษกันทุกคนต้นไปมันต้นดอกเสมาถ้าเลือกแล้วทุกคนล้างทำความสะอาดทุกกลุ่มแล้วก็ปลายไล่กลุ่มมือนหนัออกดีจวด รือซับกันหรือลายกัวนลายกลนเนาะตาม์บั๊ปุ่นจะปุ่นเด็กๆโขกใหม่มาคุกเป็นเงาค่ะเลยเนาะมีเงเสียกันห้องนี้ทำเไื่อแ่กันน้นันาทำก่อนพี่น้อง ตั้งตนวดมันนัตาให้มันหลกนะันจะแซมกกาจะตามแซมกอก่นนะนำมากอกมีตัฒนารรมมากอกลายสวยกอยก้วกก้แซมะกอบั้นแต่กอกไอ้กล้ใคระมาปลาแด็ก in ็แส่ปลาแดก็ได้แ่ตะลําปลาเขัมนะไ่โหลําปลานีเค็มด่ก็บ้กินเอเชงนัว 前面呢？ ใส่น้ำลงไปพี่น้องเค็ืทุดปนปลาใส่น้ำเปล่าหรือว่าใส่น้ำต้มปลาแดกที่มันเย็นแล้วอะไรทุกคนน่ายเครื่องขุดปนปลาหอมภาษาบรเเ็ดกินคข่ำคำคือเก่า เนี้ยกุงที่้องหับเนี้ยกุยคือักเนเาะ้วก็ปัวทุกคนเาเนีย้ยคุยเลยพี่นองซิมดูทุกคนเนีย้ยขัดซิมกระพา,ย,า,พายังก็พกอใยังก็ปปุ่มุ้งกินกระพักตีนหูให้คยกิน พักกระดาษรายน่ะพักดีตรงักตีนหุงแบบใดทุกคนดิ๊กซีเหมืองกาบกากจนขังหมอกันเปน้องาสิขวบขวอุ่นกุ้ง คือหล,ปปลับไปคือันขักเลยหอมนี่แมวคือบอกินเราไม่เคยาขายกินเนาะจุ่มเมอ๋ย่นูโมกากินตะกี้ก็ยังบม่เคยกินเลยตอนสมัยเราเป็นเด็กหน่อยนะโบด้กินผุ้เฒ่าเข้าใหม่กิน แข่งขวดพอล้วมาขวดเพ้่ลูกสาวทนมาต่ำบนกุ้งต่ำบนกุ้งเทีบชุดลลอกเว้ยเกินจับปลวกพักเนื้อบุพักเน้องนัดเก็บมากินเขาอยู่ข้างของไฟที่เก่านหนาวไฟบนนี้หนาวดิ ไน่บหนาวอยู่ใน,น,นทำมานั้มันหนาวทกคนจิ้นหนองห,อห,อหอน,นองอยู่ใครจิ้นห่อแม่พอมาเดิอมาเดิมมาเด้อมาเดอมาเดอพี่น้องกินข้าแรงหรือแม่จะกินบ่คนุกๆมาดินหอย ทางมันต้นหวกัรกันเราเป็นหนูสายแลกกันเลยน้องเล็บดำรูกนะแบบคนป <m isolation> <pien nek> ุ่งห้องไปขวันคหวาน นม่ง,งั้งน,นแดดม่ใเ่าหนาวครัเดือนกุมภาพันธ์หนาวบ่กหนาวแฮะปีนี่หนาวสุดเลยถ้ามันหนาวลวคนไม่สุดดีบอกบอกบอกว่าถ้ามัานหนาวละคนดีปีตายลคนจะดีเลยแ้หน่อยมันต่ากัน <S preach science> hả? Bao wow. không phân hạng. không phân hạng. phân hạng. không <Linh> phân <laughs> kh hạng. <laughs> không phân hạng. Bao bì không phân hạng. Bao không phân hạng. Bao bì không phân nào phân นั <c oughs> ่งินข้าวเป็นแบบนี้